สวัสดีนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้นะครับกลับมาพ้อกับเพชรสุรินทร์ว่าซ่านนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเพชรสุรินทร์กับสุภาพพีพาน้องนะครับมาเดินเล่นนะครับ หรือมาหาหยังกินกับบ่ฮู้กันนะครับว่าสิมา เอ่ออยู่ตลาดเลียบทางด่วนนะครับรามอินทรานะครับ ไปกันพี่น้องไปดูกันครับผม
เขาเปลี่ยนโทน
กินอะไรดีเรา
ไหนเงิน
ฮะ
ไหนเงิน
เอาเงินก็อยู่นี่แหละ
เท่ากับ เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ คน คนก็เริ่มมานะทุกคนนะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆนะครับผมก็ยังไม่ ยังไม่ดึกเท่าไหร่เนาะ
นี่ร้านซุปเปอร์ยำ
มีของ มีของเยอะแยะมากเลยนะทุกคน ตอนนี้มานะครับ
คนแน่น
โอ้โห เป็นร้านปลาหมึกของพี่เก่งลายพรางนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คนเยอะมาก คนเยอะมากนะครับ ร้านหมึกย่างลายพรางนะครับทุกคนก็มีพี่เก่งนะครับมานั่งรอนะครับ เดี๋ยวครับโอ้ครับนี่พี่เก่งลายพรางนะครับทุกคน มานั่งขายเองเลยนะครับ ดูคน ดูคนเยอะมากนะครับผม นะครับผม มาที่ร้านพี่เก่งนะครับผมก็ทางเข้าพอดีนะครับผม มาแวะอุดหนุนกันได้นะครับกับร้านหมึกย่างลายพรางนะครับผม ครับหน้าร้านหมึกย่างลายพรางนะครับทุกคน หกแปดหก ครับก็ได้งานนะครับผม นะครับงานเข้าพอดีก็ได้รับอาหารนะครับ ก็เป็นกำไรอีก นะครับ เป็นกำไรนะครับ เพราะว่าเราได้งานเนาะพี่น้อง ผู้คนเยอะมากมายเลยนะครับผมก็น่าเดินน่าเที่ยวอยู่นะครับ แล้วของกินก็มากนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับในช่องเพชรสุรินทร์ว่าซ่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ